สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฮอร์โมนภาคสาม EP ห้า เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่บ้านเจนแม่มาเคาะประตูปลุกเท่าไหร่เจนก็ไม่ตื่น จนแม่ต้องเคาะรัวๆพร้อมกับเสียงที่สั่นกลัว เจนก็เลยหงุดหงิดลุกขึ้นมาเปิดประตู แต่ก็เจอแม่กำลังเอาค้อนมาทุบประตู เจนก็เลยบอกแม่ไปว่าเธอตื่นแล้ว ตัดมาที่โรงเรียนเจนเดินเข้ามานั่งกับขนมปังแล้วก็ออยขนมปังก็ชวนเจนไปเที่ยวผับด้วยกันเพราะแก๊งซีสเคปมันมาชวน เจนก็ตอบตกลงทันที เรื่องแบบนี้เจนไม่พลาดแน่นอน ระหว่างนั้นเองเฟิร์สก็เดินใส่หูฟังเดินผ่านมา ออยก็พยายามเรียกเฟิร์สแต่เฟิร์สก็ไม่ได้ยิน เดินผ่านออยไปแบบหน้าตาเฉยทำเอาออยถึงกับหงอยเลยทีเดียว ขนมปังที่คอยดูออยอยู่ก็เหมือนจะรู้ว่าออยอาจจะชอบเฟิร์สก็เลยพูดปลอบใจออยไปว่าเรื่องวันนั้นที่เธอพูดว่าเฟิร์สไม่น่าไว้ใจ จริงๆแล้วเฟิร์สอาจจะไม่ได้ตั้งใจจริงๆก็ได้ ถ้าออยจะชอบเฟิร์สก็ดูโอเคนะ ออยก็ยังปากแข็งบอกว่าเธอไม่ได้คิดอะไร เจนก็ยังแซวต่อว่าจริงเหรอทำเอาออยถึงกับยิ้มนั่งก้มหน้าก้มตาไปเลยขนมปังก็เลยชวนออยมาทำงานสภาด้วยกันเพราะกำลังจะมีงานกีฬาสี แล้วสีฟ้าก็ขาดคนออยก็เลยตอบตกลงไป ตัดมาที่ห้องเรียนเฟิร์สตอนหมดคาบเฟิร์สก็บอกกับเพื่อนๆว่ามันจะรีบออกไปก่อนเพราะว่าจะไปเข้าห้องน้ำพอเพื่อนๆในห้องเดินตามออกจากห้องมาก็พากันส่งเสียงหงุดหงิดกันทั้งห้องเลยนนกับพละก็เหมือนจะรู้ว่าเป็นฝีมือเฟิร์สแน่ๆพอเดินออกมาดูรองเท้าเพื่อนๆทุกคนในห้องก็กระจัดกระจายกันไปหมดเด็กเวรจริงๆพละที่เห็นส้มๆกำลังหารองเท้าของตัวเองอยู่ แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นรูปส้มอยู่ในรองเท้าเขาก็เลยช่วยหาแล้วก็ยื่นให้ส้มๆไป เธอก็ขอบใจพละมาก แล้วก็ถามพละว่าใส่รองเท้าเบอร์อะไรเธอจะช่วยหา แต่พละก็ยังไม่ทันได้พูดเบอร์รองเท้า แก๊งใจเกเรก็แซวส้มๆว่าเธอหาให้เราเราหาให้เธอ แถมยังร้องเพลงแซวอีกส้มๆด้วยความเขินก็หยิบรองเท้าผู้ชายมาคู่หนึ่งทำท่าเหมือนจะตีไล่ไป หลังจากแก๊งใจเกเรไปหมดแล้วส้มๆก็ถามพละว่าเจอรองเท้าหรือยังพละก็บอกว่าเจอแล้วเพราะมันคือรองเท้าในมือของส้มๆนั่นเอง ทั้งคู่ก็ยืนมองหน้ากันสักพักแล้วส้มๆก็เดินออกไป เหมือนคู่นี้จะเริ่มมี something กันแน่ๆ ตัดมาที่เจนเธอกำลังซ้อมดรัมเมเยอร์อยู่กับวงโยเป็นวันแรก พอซ้อมไปสักพักเจนก็ยกไม้สั่งหยุดเพราะว่ามีคนเดินคร่อมจังหวะรุ่นพี่ม หกดรัมเมเยอร์คนเก่าที่คอยคุมวงก็เลยสั่งให้ทุกคนเริ่มใหม่ แต่พอเริ่มอีกครั้งตำแหน่งเดิมก็ยังเดินคร่อมจังหวะอยู่ เจนก็เลยสั่งหยุดอีกรอบ ทันใดนั้นเองก็มีผู้ชายเพื่อนของผู้หญิงเดินคร่อมจังหวะมาออกตัวแทน บอกเจนว่าเพื่อนพี่ม หกแล้วทำอะไรก็ให้เกียรติกันหน่อย เจนก็เลยเถียงไปว่าเธอพูดความจริงไม่ให้เกียรติตรงไหน แล้วทั้งสองคนก็เถียงกันกำลังจะทะเลาะกันครูลูกตาลก็โผล่เข้ามาพอดี แล้วก็สั่งให้ทุกคนหยุดพร้อมกับเคลียร์ปัญหาให้ทั้งสองคนช่วยกันปรับตัวเข้าหากันให้เป็นทีมเดียวกันให้ได้ พูดจบก็สั่งให้ทุกคนพักสิบนาที ระหว่างที่เจนกำลังจะเดินไปพักพี่นัทแฟนเก่าของก้อยก็รีบวิ่งเข้ามาหาเจนแล้วก็แนะนำตัวเองทันทีพร้อมกับเอาขนมมาให้แล้วก็โกหกว่าเขาทำขนมมาไว้แจกน้องๆเพื่อนนักกีฬาในวงก็เลยเอามาให้เจนลองกินดูเจนก็ตอบกลับไปว่านักกีฬาเขาให้กินขนมได้หรอแล้วขนมแค่ชิ้นเดียวมันไม่น้อยไปหรอสำหรับคนทั้งทีมนัทที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยยอมรับสารภาพแต่โดยดีว่าเขาแอบมองเจนมาสักพักแล้วแล้วก็ตั้งใจจะเอาขนมนี้มาให้เจนเจนก็เลยตอบกลับไปนิ่งๆว่าให้พี่นัทเก็บขนมนี้ไว้ให้คนที่เขาเห็นความตั้งใจของพี่เถอะพร้อมกับเดินยกไม้คทาเฉียดหน้าพี่นัทออกไปทำเอานัทถึงกับอายแทบจะมุดแผ่นดินหนีเลยทีเดียวตัดมาที่มะลิกำลังโทรคุยกับซันโดยที่มีส้มๆแอบฟังอยู่แล้วก็ยิ้มอยู่ข้างๆแล้วซันก็ขอตัววางสายไปเพราะได้เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนที่นัดไว้พอดีมาทางฝั่งของเจนตอนค่ำเธอก็เปิดปิดไฟเทคเล่นแล้วก็นั่งมองดูรูปเธอถ่ายคู่กับพี่ชายอยู่แบบนั้นสักพักเจนก็เริ่มลงมือล็อกห้องแล้วก็กระโดดลงทางหน้าต่างทันทีเพราะว่าจะหนีที่บ้านไปเที่ยวนั่นเองสุดยอดจริงๆตัดมาที่ผับตอนนี้ทุกคนมาถึงเรียบร้อยแล้วระหว่างที่เจนกำลังสั่งเครื่องดื่มเพิ่มก็หันไปเห็นไอพี่นัทกับแก๊งมันมาที่ร้านนี้ด้วยส่วนซันมันก็วางแผนเล่นพิเรนกับแก๊งสามป่วนอีกแล้วโดยการไปขอเพลงนักดนตรีให้เล่นเพลงที่ต้าเคยแต่งนั่นเองพอดนตรีขึ้นเท่านั้นแหละทำเอาขนมปังถึงก็หยุดชะงักเลยว่าเพลงมันคุ้นๆไอ้แก๊งสามป่วนก็เตรียมท่ากอดคอกันร้องเพลงทันทีแล้วซันก็บอกเจนว่าแฟนเก่าขนมปังเป็นคนแต่งเพลงนี้ไม่รอช้าไอ้แก๊งสามป่วนก็พากันร้องเพลงนี้กันดังลั่นร้านเลยขนมปังก็โวยวายพร้อมกับยกซดเอาซดเอาไม่เกรงใจน้ำแข็งกับโซดาเลยสุดท้ายขนมปังก็ถึงกับอ้วกใส่นนมาอย่างหงกับอย่างหมาจริงๆระหว่างนั้นเองพัดเพื่อนเจนที่เรียนอเมริกาก็เข้ามาทักทายเจนพอดีเจนดีใจมากถามพัดว่ามากับใครแล้วก็หันไปเจอวินเด็กเวรของเรานั่นเองเจนดีใจมากที่ได้เจอวินอีกครั้งรีบเดินไปหาทันทีและเจนก็ชวนวินออกไปซื้อหมากฝรั่งเป็นเพื่อนเหมือนตอนที่เธอเจอวินที่อเมริกาตัดมาที่หน้าเซเว่นทั้งคู่ก็นั่งคุยกันวินก็ถามว่าไปไงมาไงมาอยู่ไทยแล้วหรอกลับมาเรียนที่นี่เลยหรอระหว่างที่ทั้งคู่นั่งคุยกันไปสักพักก็มีคนโทรเข้ามาหาวินวินก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปรับทำเอาเจนที่ได้ยินถึงกับหน้าหงอยเลยแล้ววินก็ขอตัวกลับบ้านก่อนเจนก็ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นยืนมองหมากฝรั่งในมือตัวเองทั้งๆที่ในกระเป๋าก็มีอยู่แล้วแต่เธอแค่อยากออกมาคุยกับวินเท่านั้นเองเจนเดินเข้ามาหาพัดในร้านพร้อมกับยกซดไปหนึ่งแก้วแล้วก็บอกว่าเธอกลับไปหาเพื่อนที่โต๊ะก่อนนะแต่พัดที่เห็นอาการเจนก็เลยเอายาใส่มือเจนไปเจนก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรแล้วก็รีบไปใช้ยาทันทีหลังจากนั้นเจนก็เกิดอาการหลอนเหวออยู่นิ่งๆอยู่อย่างนั้นแล้วก็เอามือขึ้นมาเหมือนจะคว้าอะไรสักอย่างระหว่างนั้นเองพี่นัทก็เดินผ่านมาเห็นพอดีแล้วก็หยิบโทรศัพท์ถ่ายรูปเจนไว้ซันก็เดินมาถามเจนพอดีว่าไหวไหมสักพักเจนก็มือสั่นซันก็เลยถามว่าทำไมมือสั่นอยู่ๆเจนก็กอดซันแล้วพอรู้สึกตัวก็รีบดันซันออกทันทีงงกับเจนจริงๆแล้วเจนก็ชวนซันขับรถออกไป เจนนั่งเงียบๆนิ่งๆอยู่ในรถอย่างนั้นมาตลอดทางซันก็เลยถามเจนว่าเป็นอะไรเจนก็เลยเล่าให้ซันฟังเธอเคยคิดว่าตัวเองเป็นเอเลี่ยนอยู่คนเดียวแล้วก็มาเจอเอเลี่ยนด้วยกันที่เหมือนจะเข้ากันได้แล้วก็หายไปแต่พอกลับมาอีกทีเอเลี่ยนตัวหนึ่งก็กลายเป็นมนุษย์ไปแล้วจริงๆเรื่องนี้ก็คือเรื่องเธอกับวินนั่นเองเจนเสียใจมากที่วินเปลี่ยนไปแล้วแถมมีแฟนแล้วด้วยตัดมาที่บ้านเจนแม่มาเคาะประตูเรียกเจนอยู่แบบนั้นด้วยความหวาดกลัวพยายามจะพังประตูโดยมีพ่อคอยห้ามไว้อยู่แล้วเจนก็เดินเข้าบ้านมาพอดีแม่ก็รีบเข้ามาบ่นเจนทันทีว่าไปไหนมาเจนก็หงุดหงิดใส่แม่ว่าจะอะไรนักหนาแม่ก็ตะคอกใส่เจนว่าล็อกประตูแล้วก็หนีไปเที่ยวแบบนี้ใครจะรู้ว่าตายหรือเปล่าอยู่ๆแม่ก็ร้องไห้ออกมาบอกว่าเจนห้ามตายแค่เบนพี่ชายเจนคนเดียวแม่ก็ไม่ไหวแล้วแล้วแม่ก็ล้มลงไปนั่งกับพื้นวันต่อมาในขณะที่นนท์เฟิร์สและซันกำลังนั่งลงสีป้ายกันอยู่หนมปังก็เดินเอาสีเข้ามาให้นนท์มันก็เอาแต่เรียกหนมปังว่าแครอทเพราะวันนั้นหนมปังอ้วกใส่นนท์เป็นแครอทชิ้นเบ้อเร่อเลยแต่หนมปังก็จำอะไรไม่ได้เลยพอหนมปังเดินออกไปซันกับเฟิร์สก็รีบแซวนนท์ทันทีว่าตกลงกับหนมปังนี่ยังไงแต่นนท์ก็เขินๆบอกว่าไม่มีอะไรซันก็เลยแนะนำนนท์ไปว่าหนมปังจีบยากมากเพราะเธอไม่ชอบใครที่มาชอบเธอก่อนให้เรานิ่งๆไว้แล้วค่อยๆตีสนิทไปทีละนิดนนท์ก็เลยโบยให้เฟิร์สถามซันว่าแนะนำให้เฟิร์สบ้างไหมซันก็เลยบอกไม่ต้องไปหาให้เฟิร์สหรอกเพราะมันมีออยอยู่แล้วทำเอาเฟิร์สถึงกับงงเลยซันก็เลยบอกไปว่าออยชอบเฟิร์สอยู่เฟิร์สก็บอกซันว่ามั่วแล้วแล้วก็เอาแต่นั่งยิ้มเขินคนเดียวเหมือนคนบ้าอยู่แบบนั้นตัดมาตอนพักกลางวันเฟิร์สก็ทักหาออยว่าอยู่ไหนออยก็เลยตอบไปว่าอยู่ห้องสมุดทันใดนั้นเองเฟิร์สก็เข้ามาจ๊ะเอออยทันทีออยถามเฟิร์สว่ามีอะไรทำไมถามหาเธอเฟิร์สก็บอกไม่มีอะไรเขาแค่อยากเจอเฉยๆแล้วก็ชวนออกไปหาอะไรกินออยก็ยิ้มเก็บอาการสุดๆแล้วก็รีบตอบตกลงไปแบบไม่ต้องคิดทันทีตอนเย็นหลังเลิกเรียนที่ซ้อมวงโยก็มีแต่คนมามองเจนแปลกๆเจนรู้สึกตัวได้ก็เลยเดินไปถามไอ้แก๊งนั้นว่ามีอะไรหรือเปล่าพร้อมกับแย่งมือถือมาดูก็เห็นเป็นรูปเธอที่กำลังเหวออยู่ที่ผับวันนั้นนั่นเองแล้วภาพนี้ก็กระจายไปทั่วโรงเรียนไวมากอย่างกับน้ำป่าไหลหลากรู้ไปถึงหูครูทุกคนและผอ.ก็เรียกประชุมทันทีมีทั้งครูที่เห็นด้วยว่าจะลงโทษและครูที่ไม่เห็นด้วยเพราะเราไม่มีหลักฐานครูนันทิยาก็เลยบอกให้ตรวจฉี่ไปเลยเฉียบจริงๆหลังจากประชุมเสร็จครูลูกตาลก็เรียกเจนมาคุยพร้อมกับบอกให้เจนพูดความจริงถ้าอยากให้ครูช่วยเจนก็ยอมรับไปว่าเธอใช้ยาจริงๆครูลูกตาลก็เลยพยายามสอนเจนแถมบ่นไปด้วยนิดหน่อยแล้วก็ถามเจนว่ามีใครรู้เรื่องนี้บ้างเจนก็บอกว่าไม่มีครูลูกตาลก็เลยบอกเจนว่าห้ามยอมรับอะไรทั้งสิ้นให้สัญญากับครูว่าจะเลิกใช้ยาแล้วครูจะยอมช่วยเจนก็ยอมสัญญาไปตัดมาที่บ้านเจนเธอกลับมาบ้านก็เจอแม่เอาลูกบิดประตูห้องเจนออกทำเอาเจนหัวร้อนมากเดินเข้าไปถามแม่ทันทีว่าทำบ้าอะไรแม่ก็บอกเจนไปว่าบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าถ้ากลับมาช้าให้บอกเจนก็เลยตะคอกใส่แม่ไปว่ามีแม่ที่ไหนเขาทำแบบนี้แม่รู้ตัวบ้างไหมว่าเหมือนคนบ้าไปทุกวันแม่ก็เลยบอกว่าเธอบ้าเพราะมีลูกอย่างเจนถ้าเบนยังอยู่ไม่มีทางทำตัวแบบเจนแน่นอนได้ยินแบบนั้นทำเอาเจนโมโหมากรีบเปลี่ยนชุดแล้วก็เตรียมตัวออกไปข้างนอกพร้อมกับหยิบไฟเทคไปด้วยแม่ก็พยายามห้ามไม่ให้เจนไปแต่เจนก็ไม่ฟังสะบัดแม่ออกแล้วก็เดินออกจากบ้านไปทันที เจนมานั่งซดน้ำเมาคนเดียวแล้วก็โทรให้ซันมารับตัดมาในรถซันเธอนอนเปิดปิดไฟเทคเล่นอยู่แบบนั้นแล้วก็เล่าให้ซันฟังว่าตอนเด็กๆเธอกับพี่ชายช่วยกันอ้อนให้แม่ซื้อไฟนี้ให้แล้วก็กางเต็นท์ในห้องนอนเล่นขี่ยานอวกาศกันแล้วก็เล่าต่อว่าที่เธอกลับมาเพราะพี่ชายรถคว่ำตายแล้วก็บอกซันว่าเรื่องรูปนั้นเธอทำจริงๆทำเอาซันตกใจมากถามไปว่าใครรู้เรื่องนี้บ้างเจนก็บอกว่ามีแค่ซันกับครูลูกตาลสองคนแต่พรุ่งนี้เธอจะไปลาออกแล้วซันก็ตกใจมากแล้วก็คิดไอเดียออกว่าจะพาเจนไปไหนนั่นก็คือที่โรงเรียนนั่นเองตัดมาที่โรงเรียนทั้งคู่ก็ปีนประตูเข้ามาแล้วซันก็ไปหยิบไม้กวาดมาให้เจนเป็นดำอีกครั้งเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เป็นแล้วทั้งคู่ก็เดินสวนสนามเล่นกันอย่างสนุกสนานพอเล่นกันจนเหนื่อยทั้งสองคนก็มานอนกันอยู่ที่กลางสนามหญ้าโรงเรียนอยู่ๆเจนก็ร้องไห้ออกมาทำเอาซันถึงกับงงเลยทีเดียวซันก็จับมือเจนไว้แล้วก็ถามว่าเอเลี่ยนดาวไหนร้องไห้เหมือนคนเลยเหนื่อยกับมันจริงๆตัดมาที่บ้านเจนเธอกลับมาบ้านก็เจอพ่อกำลังดูแลแม่ที่หลับอยู่เจนถามพ่อว่าแม่เป็นไงบ้างพ่อก็บอกว่าแม่เหนื่อยมากออกไปตามหาเจนมาจนร้องไห้แล้วก็หลับไปแล้วแล้วพ่อก็อุ้มแม่ขึ้นไปนอนบนห้องทำเอาเจนถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลยเย็นวันต่อมาหลังเลิกเรียนเจนรีบเดินไปหาพี่พีมคนสอนดรัมเมเยอร์เธอบอกว่าเธอลาออกแล้วพร้อมกับรีบเดินกลับไปแต่ไอพี่นัทมันก็ปากเสียอีกแล้วด้วยความที่มันโกรธมากที่เจนไม่รับรักมันวันนั้นก็ถามเจนว่าลาออกแล้วหรอนี่เท่ากับยอมรับแล้วว่าใช้ยาจริงอยู่ไหนก็ไม่ได้ไปอยู่คุกเลยไหมเจนได้ยินแบบนั้นก็รีบเดินเข้าไปหาพี่นัททันทีหนมปังที่ได้ยินอยู่ข้างๆก็โมโหแทนเพื่อนมากถามพี่นัทว่าเป็นไรมากไหมพี่นัทก็ถามหนมปังว่าเสือกอะไรแมนจริงๆด่าแม้กระทั่งผู้หญิงหนมปังกับนัทก็เถียงกันแล้วก็ผลักกันไปมาระหว่างนั้นเองเจนก็เดินไปหยิบไม้คทามาฟาดขานัทไปหนึ่งทีเอาสล้มลงไปกองอยู่ที่พื้นเลยสาแก่ใจยิ่งนักแล้วเจนก็เดินออกไปแบบเท่ๆเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์เราจะรีบทำให้ดูจบลงไปแล้วสำหรับฮอร์โมนภาคสามตอนที่ห้าเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย